กระซิบบอกเล่านำเสนอสี่ประตูให้ท่านได้รับชมนะคะกำลังตามหารถบ้านมือเดียว เจ้าของเดียว สภาพเดิมๆ ต้องคันนี้เลยค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดด้วยทรงสวยห้องโดยสารกว้างค่ะ แม็กสวยครบชุดเลยนะคะทุกท่านหล่อพร้อมซิ่งวิ่งได้สบายค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวปี ศูนย์หก เลขไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ กว้างๆนั่งสบายใช้งานกันได้ปกติ กระจกเป็นไฟฟ้า แอร์เย็นช่วงล่างดีค่ะ มีรับประกันหลังการขายกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ราคาเงินสด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจดูรถก่อนค่ะ รถอยู่ในซอยเรวัตถนนเทพารักษ์สมุทรปราการ สนใจเน้นโทรนะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ติดต่อผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทร หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ ตามใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับตอนนี้ทางเราต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลังจากที่จำเลยลาออก